ดูระหว่างทางสิครับ สวยมากๆ สวยมากๆ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะพากันเดินทางไปที่เมืองละโว้นะครับจังหวัดลพบุรี รอยพระพุทธบาท6รอยครับ เขาสนามแจง ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะยิงยาวเลยนะฮะเราจะแบบ พวดไปทีเดียวถ้าไม่อยุธยาก็ลพบุรีเลยนะครับ เราจะเดินทางกันนะครับผ่านเส้นทาง จากบ้านผมเนี่ยแหละเส้นราชพฤกษ์นะครับ3 4 5แล้วก็ยิงผ่านไป ที่ อยุธยานะครับเข้าสิงห์บุรีแล้วก็ออกไปถึงลพบุรีกันนะครับ แวะซื้อกาแฟก่อนนะครับเพื่อนๆแป๊บเดียวแป๊บเดียวเพราะว่า ไม่ไหวหิวแล้ว หิวแล้วหิวแล้วนี่ครับอเมซอนตรงนี้อยู่ตรง เส้น3 4 5นะครับไปซื้อกาแฟแล้วเดี๋ยวลุยกันต่อ เรียบร้อยครับผม นี่ โอเคไปกันต่อฮะ นี่ครับ ที่วางแก้วแบบนี้ต้องแข็งแรงมากๆ ตอนนี้เรากำลังผ่านหมู่บ้านบางระจันนะครับ เนี่ยตรงนี้คือแยกทุ่งมะขามหย่องถ้าใครแบบ ยุคผมอ่ะก็จะ คุ้นหูกันอยู่นะครับหมู่บ้านบางระจันนี่เจ๋งมากๆแล้วก็ ทุ่งมะขามหย่องนี่ <laughs> ยิ่งคุ้นเข้าไปใหญ่เลยถ้าเรียนประวัติศาสตร์กันนะครับจะได้รู้กันว่าแบบ บรรพบุรุษเขา ต่อสู้เพื่อแผ่นดินเพื่อเราอ่ะขนาดไหนผมบอกเลยว่า สุดยอดแล้วหนังเรื่องบางระจันเนี่ยผมดูแบบ น่าจะเป็น10 รอบเลยนะ <laughs> เพื่อนๆครับโอ้โหลมแรงมากๆตอนนี้ เราอยู่กัน ที่จังหวัดสิงห์บุรีแล้ว โอ้โหเรามาเติมน้ำมันเรียกว่าบดแบบเต็มเหนียวเลยนะเติมไป 8.52 ลิตร โหคันนี้น่าจะแสดงว่าได้9 ลิตรนะ เติมไป320 บาท ไปกันต่อครับตอนนี้เขาบอกเหลืออีก24 กิโล ตอนแรกว่าจะแวะกินผัดไทย แต่ว่า หาไม่เจอ ไม่เป็นไรครับไปกันต่อครับเดี๋ยวไปหาแถวนู้น ไป อีก8 กิโลถึงครับ เพื่อนๆครับคือใกล้เต็มที่แล้วอยู่ด้านขวาเราเลยตรงนี้เลยนะครับวัดเขาสนามแจงนะฮะดูเร็วดิ อึ๊บ นี่ เห็นไหม อยู่บนยอดเขานั้นเลย โอ้โหแต่เอาจริงๆนะ จุดเนี้ยครับเราเห็นมาตั้งแต่ไกลมากๆแล้วว่าตั้งแต่ประมาณแบบ ไกลมากเลยแล้วเราเอ๊ะ มีอีกที่สวยๆเหรอแต่สุดท้ายเหมือนวนมาแล้วมาเจอตรงเนี้ย สุดยอดเลยไปกันต่อครับไปครับลุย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 
ตรงถนนเส้นนี้นะครับเราก็ไม่อยากทิ้ง footage ไป นะฮะเพราะว่าผมว่าเป็นถนนที่ค่อนข้างสวยมากๆนะครับสำหรับการเดินทางมาในครั้งนี้นะครับ และนี่ฮะ เขาสนามแจงนะครับไม่อยากทิ้ง footage เลยครับก็เลยต้องเก็บภาพมาให้เพื่อนๆชมกันครับ ออกเดินทางต่อไม่นานนะครับจากเขาสนามแจง แป๊บเดียวฮะประมาณ10 นาทีนะครับเราก็ถึงแล้วครับวัดเขาสนามแจง
ถึงแล้วนะครับวัดเขาสนามแจงนะฮะ ที่นี่ไม่มีร้านน้ำร้านอะไรเลยนะครับ แต่ว่าเขามีน้ำให้อยู่ตรงนั้นเห็นไหม ข้างหลังนะวางอยู่ว่า ให้หยิบน้ำฟรีได้เพราะว่า ขึ้นไปเนี่ย ค่อนข้างเหนื่อยสูงนะครับ แต่ว่า จะมีที่สแกนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่า ไม่ใช่ขายนะครับ ไม่ใช่ราคาค่าน้ำนะแต่ว่า ร่วมทำบุญนะครับไม่มีตู้หยอดด้วยที่นี่รู้สึก สาธุสาธุสาธุร่วมสาธุกันนะครับทุกคนครับเรียบร้อย
เราเริ่มกันแล้วนะครับ เราเริ่มกันแล้วเนี่ย บันไดครับ เขาบอกว่าประมาณ600ขั้น ประมาณนั้นก็ เดี๋ยวดูกันว่า จะเหนื่อยหอบกันประมาณไหนนะครับนี่ เราน่าจะเดินมาได้ในระดับหนึ่งแล้วแหละไม่รู้ถึงครึ่งทางหรือยังนู่นแต่มุมนู้น มองวิวออกไปนั่นก็ วัดเขาวงพระจันทร์ที่เรามากันไงฝั่งนู้น โหสวยมาก แต่เหมือนไม่ไกลกันนะแต่ไกลนะ มีแบบ จำได้ตอนนั้นที่มาวัดเขาวงพระจันทร์ครั้งที่แล้วแล้วปักหมุดเอาไว้นะครับเพราะว่า ทอฟฟี่เขาบอกผมว่าให้มาเขาสนามแจง แต่ผมมาไม่ทัน เราก็เลยเลื่อนแล้วมาใหม่ ผมไม่คิดเลยว่า จะได้กลับมาอีกดีใจจังลพบุรี เอาหมวกเอาแว่นกันแดดมาด้วยก็ดีเพราะว่า มีบางจังหวะที่ เนี่ยเห็นปะ แต่มันก็ไม่ได้ร้อนมากมายนะครับ แต่เผอิญตอนนี้เรามาใน ช่วงหน้าหนาวพอดีอากาศดีอะ ไปกันต่อ ถึงแล้วครับเพื่อนๆโอ้โห สวยมากๆสว มากๆ ดูสิ ดูสิ โอ้ มุมนี้ยิ่งสวยมากดูครับ เพื่อนๆครับเมื่อกี้ที่เราถ่ายจากด้านบนนะลงมาสวยมากเห็นไหม เดี๋ยวเราจะลงมาถ่ายด้านล่างกันดูนะครับรอยพระบาท รอยแบบลึกมากๆนะครับไปเชิญชมครับ ในเจดีย์นี้นะครับก็จะมีรอยพระพุทธบาท เขาบอกว่า5รอยนะครับในนี้ตรงนี้นะครับ ก็รวมกับ ในเจดีย์เมื่อกี้ด้วยนะครับอีก1รอยก็เป็น6รอย แต่ชาวบ้านเขาบอกกันว่ามีทั้งหมด8รอยนะครับสำหรับที่นี่นะครับวัดเขาสนามแจง หลายคนเขาจะบอกว่าเป็นที่ชุมนุมรอยพระพุทธบาท ยังไงก็ฝากติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับเราลากันที่ตรงนี้กันเลยนะครับกับคลิปนี้นะครับวัดเขาสนามแจง สวัสดีครับ